โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล ก่อตั้งเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2523 ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 359 หมู่ 11 ตำบลคำม่วง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ทั้งหมด 140 ไร่ 1 งาน 40 ตารางวา ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 43 ปี ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล ได้ดำเนินการภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษา ดังรายนามต่อไปนี้ ผู้อำนวยการสุเทพวรพล ผู้อำนวยการเฉลิม บึงใส ผู้อำนวยการดำรง นารอง ผู้อำนวยการสุพล วรรณศรี ผู้อำนวยการเรืองรัตน์ ปัญญามี ผู้อำนวยการทำนอง รังสีปัญญา ผู้อำนวยการวรีสุโพชัย ผู้อำนวยการบวร ใจปั้ม ผู้อำนวยการพัชรินทร์ ชัยสมบัติ และดร.สรวิทย์ ฤทธิ์มนตรี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาคนปัจจุบัน นางสาวปิยธิดาดีรักษา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา และนายธวัชจันทร์ศรีลา ผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานศึกษา มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 28 คน มีจำนวนนักเรียนรวม 471 คน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคนปัจจุบัน คือนายธนวัฒน์เต็มธนกิจไพศาล ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทุกด้านอย่างเต็มกำลังต่อเนื่อง ทั้งด้านวิชาการ ดนตรี กีฬา เพื่อสร้างสรรค์เยาวชนให้ออกสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ อีกทั้งยังพัฒนาด้านอาคารสถานที่ ปรับภูมิทัศน์โดยรอบภายในโรงเรียน ให้สวยงามตามความเหมาะสม ส่งผลให้โรงเรียนมีบรรยากาศที่ดี น่าอยู่ น่าเรียน โดยทุกการขับเคลื่อนจะได้รับการสนับสนุนจากชุมชน ผู้ปกครอง รวมถึงคณะศิษย์เก่า ที่ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมา ทำให้โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ดังเช่นผลสำเร็จที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจในการจัดทำผ้าป่า เพื่อการจัดซื้อยานพาหนะโรงเรียน เมื่อวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2562 ซึ่งผลสำเร็จจากการร่วมแรงร่วมใจในครั้งนั้น ทำให้โรงเรียนได้มียานพาหนะไว้อำนวยความสะดวกสำหรับการไปรับไปส่งนักเรียน เพื่อมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล และในวันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีอีกครั้ง ที่ทุกท่านได้ร่วมกำลังศรัทธาในการจัดทำผ้าป่า เพื่อปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ สร้างโดมอเนกประสงค์ของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันอย่างหลากหลาย ผู้บริหาร คณะครู และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงลงความเห็นให้มีการจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา งานคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าขสวครบรอบ 43 ปีครั้งนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมระดมทุนทรัพย์ในการสร้างโดมอเนกประสงค์ของโรงเรียนสำหรับจัดกิจกรรมทางการศึกษาและนันทนาการต่างๆ ให้กับนักเรียน จึงถือเป็นโอกาสอันดี ที่ทุกท่านจะได้ร่วมแรงร่วมใจ พัฒนาบ้านเกิด พัฒนาโรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล สานต่อเจตนารมณ์อันดี ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ดังที่ได้กล่าวมา ในนามของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และลูกๆนักเรียน ชาวน้ำเงินเหลืองทุกคน ขอขอบพระคุณคณะศิษย์เก่าทุกรุ่น รวมทั้งผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ที่ได้เสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจ และทุนทรัพย์ ร่วมทำบุญในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาโรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูลของเรา ให้เป็นโรงเรียนดี มีคุณภาพสำหรับลูกหลานชาวอำเภอเขาสวนกวางและอำเภอใกล้เคียงสืบต่อไป ขอขอบพระคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ผมกิติเดชนิ่มซ่อง ในนามตัวแทนของสมาคมศิษย์เก่าเขาสวนกวางวิทยานุกูลนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณดรสรวิทย์นะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียน ที่ได้ริเริ่มกิจกรรมนะครับ ให้พวกเรา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆขสวทุกคนนะครับได้ร่วมกิจกรรม ทอดผ้าป่านะครับ หาทุนเพื่อจะสร้างโดมอเนกประสงค์ ให้กับรุ่นน้องๆเรานะครับ วันนี้ไม่มีอะไรครับดีใจครับดีใจที่ จะได้พบกับเพื่อนๆนะครับ น้องๆพี่ๆเรานะครับ หลายปีละนานๆได้เจอกันที นะฮะก็ขอให้ทุกคน มีความสุขนะครับ สนุกกับงาน กับกิจกรรมที่เราได้ทำวันนี้นะฮะหวังว่าอนาคตนะครับ เราคงจะได้ ร่วมนะครับการทำกิจกรรมดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับกับผมนายชาญวุฒิปุตตราชนะครับในฐานะคณะกรรมการฐานศึกษา จริงแล้วโรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูลนี่ ผมก็ถือว่าเป็นคนหมู่บ้านชุมชนนะฮะซึ่งเป็น เห็นบริบทของการพัฒนามานะครับ ค่อนข้างที่จะ ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ วันนี้โอกาสนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่คณะศิษย์เก่านะครับกว่า 43 รุ่นนะครับที่ได้มาร่วม แสดงออกถึงความสามัคคี ที่จะพัฒนาสถานการศึกษานะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะจบจากตรงนี้ไปแล้ว เรายังนึกถึงนะครับสถานที่ที่ ให้พวกเรานะครับได้มีโอกาสนะครับ บางคนอาจจะเป็นข้าราชการบางคนอาจจะสำเร็จเกี่ยวกับหน้าที่การงาน หมายถึงว่าโรงเรียนตรงนี้สถานที่ตรงนี้ก็คือจุดเริ่มต้นคือก้าวแรกนะครับที่ให้กับทุกคนในการก้าวเดินต่อไป วันนี้ขอขอบคุณคณะศิษย์เก่าทุกๆรุ่นนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานบุญกัน นะครับเป็นงานพัฒนาสถานการศึกษาของพวกเราเองนะครับและที่สำคัญก็คือทางผู้บริหารชุดปัจจุบันนี้นะครับท่านผอ.ทางคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านนะครับได้เล็งเห็นความสำคัญจึงได้มีโอกาสได้จัดตั้งเป็นผ้าป่า มาถวายและทอดถวายในวันนี้นะครับขอขอบคุณมากครับผม
สวัสดีค่ะ ลุงรัตน์น้ำสีฐาน ศิษย์เก่าเขาสวนกวางวิทยานุกูลในรุ่นที่ 4 นะคะ โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูลก่อตั้งมา 43 ปี เป็นเปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขา ออกลูกออกหลานนะคะ เหมือนกับเป็นลูกเป็นหลานคือสร้าง โรงเรียนสร้างนักเรียน สร้างต่างๆ ให้กับอำเภอเขาสวนกวางเรา บุคลากร ต่างๆ ที่กำเนิดมาจากโรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล ในการ เกิดขึ้นของผ้าป่าในครั้งนี้นะคะ ดิฉันคิดว่า เป็นร่วมแรงร่วมใจของศิษย์เก่าทุกๆรุ่นทุกๆท่านที่ร่วมกันเพื่อความเจริญของโรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูลของเรา ขอบคุณคณาจารย์ทุกท่าน ขอบคุณศิษย์เก่าทุกรุ่นทุกท่าน ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับลูกศิษย์ ทุกๆคนนะครับขอบคุณมากสำหรับพวกเราที่ได้ร่วมแรงร่วมใจ นะครับทำ ต้นพระป่ามาช่วย โครงการพระป่าเพื่อการศึกษาสร้างโดมให้โรงเรียนนะครับของปี พุทธศักราช 2566 ปีนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงทุกๆรุ่นทุกๆคนและสำคัญที่ลูกศิษย์ได้มาร่วมโต๊ะจีนวันนี้ก็ขอให้มีความสุข ทุกๆคนตลอดงานขอบคุณครับ
ผม นายสรวิทย์ ฤทธิ์มนตรีผู้อำนวยการโรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูลนะครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณ คณะผู้บริหารนะครับคณะกรรมการดำเนินงานนะครับคณะศิษย์เก่าทุก ท่านที่ให้ความ อุปถัมภ์นะครับที่เราจะระดมทุนในครั้งนี้นะครับซึ่งเรา ได้ผ่านมติว่าเราจะสร้างโดมนะครับโดมอเนกประสงค์เพื่อที่จะให้ลูกๆนักเรียนได้มีพื้นที่ในการใช้นะครับในการที่จะพัฒนาตนเองนะครับให้เต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคลนะครับโดยเฉพาะท่านดร.วิรัตเจริญเชื้อนะครับท่านได้เป็นที่ปรึกษาและก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมที่จะพัฒนาเขาสวนกวางวิทยานุกูลของเรานะครับให้เป็นสถาบันอันทรงคุณค่านะครับสถาบันอันมีเกียรตินะครับเพื่อที่ให้ลูกให้หลานพวกเราได้มี โรงเรียนดีๆนะครับโรงเรียนดีๆใน ประจำอำเภอเขาสวนกวางของพวกเรานะครับ สุดท้าย ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับดลบันดาลให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีความสุขมากๆในวันสงกรานต์ในปีนี้นะครับแล้วก็ร่ำร่ำรวยๆทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
พวกเราเขาสวนกวางวิทยานุกูล เราเพิ่มพูนน้ำใจและไมตรี ครูนักเรียนมีจัญญาสามัคคี ทั้งน้องพี่รวมรักสมัครสมานพวกเรามีวินัยไม่สร้างปัญหา การศึกษาตั้งใจให้เชี่ยวชาญ การกีฬาเราก็หนึ่งถึงใจกัน อุดมการณ์สร้างชื่อไว้ให้เขาสวนกวาง น้ำเงินเหลืองเรืองรองจิตผ่องใส พริ้วสวัยเชิดชูสู่แมนสวง สัญลักษณ์ใครก็รู้ดูที่กวาง ภูเขาสวงห่วงสวรรค์ชั้นเทวา พวกเราเขาสวนกวางวิทยานุกูล เราเพิ่มพูนน้ำใจได้พัฒนา จิตเทิดทูนชาติศาสตร์กษัตรา จะรักษาศักดิ์ศรีเราเขาสวนกวาง